ค่ะตั้งแต่เข่านี่มันตึงมากเลย
นิดนึง
เส้นตึงแล้วก็ปวดหัวใจ
อ่ะ
เจ็บหัวใจด้วย
สนใจ
ค่ะ
อธิษฐานเอา สลับกันอธิษฐานนะ พร้อมยัง เออ อ่ะเดินดูลงไหม
ไม่กลัวเหรอ แม่หนูไม่กลัว
เดินมาลูก เป็นไง ลงไหม เออเอาสัมภาษณ์หน่อย
ขา ข้างนี้มัน
เอามามาที่ตรงนี้แหละ ดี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 
ข้างนี้มันจะตึงมาก เส้น
อ้าวเดินดูพี่ อืมขออนุญาตเป็นเวทานทุกคนนะ ดีไหม
ดีแล้วค่ะ
เออศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์เลยนะ
เก้าสิบค่ะ
อ่ะเดี๋ยวทำน้องต่อนะ เดินออกได้เลยพี่เดินออกได้เลย
แม่เดิน นั่งเดิน
เออขอพรนะ เออขอพรนะ
ไป
คุณแม่ไปนะคะ
อ่ะน้องเป็นอะไรมา
แค่ปวดตรงนี้
โอเคมาเดี๋ยวพี่เขาให้ เอ้า ลงไหมเดินดูสิ ลงไหม อ่ะสัมภาษณ์หน่อยนะศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
เก้าสิบค่ะ
จ้ะโชคดีนะไปทำสักคนละสองร้อยก็ได้วัดไหนก็ได้นะ
แม่อยากได้น้ำมัน
มาด้วยกัน มาด้วยกัน
ไม่อิงอิงน้ำอิงอิง มาด้วยกัน
ลูกเป็นอะไรมา
สาวบอก
ฮะ เป็นอะไรมา
เขาปวดขา
ปวดตรงไหนลูก
ก็น้ำมัน
หันหลังลูกมา
ขาออกลูก
ยืดไปลูก
เดี๋ยว
ดึงใช่ไหม
พี่นั่งตรงนู้นก็ได้นั่งตรงนู้นก็ได้เพราะเดี๋ยวตรงนี้ ยืนตรงนี้ ขวดเดียวใช่ไหม พี่นั่งตรงนู้น ของมี
เอ้าเดินดูลูกโล่งไหม หายปวดขายัง อ้าวสัมภาษณ์หน่อยลูก หายปวดขายังลูก เออหายแล้วนะลูกนะเป็นปวดมากี่ปีแล้ว
ปวดเป็นพัก
ปวดเป็นพักๆแล้วตอนนี้หายปวดแล้วนะจ้ะโชคดีนะศูนย์ถึงร้อยมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ
มาด้วยกันไหมมาด้วยกันไหม
เจ็ดสิบ
เออโชคดี ทำบุญนะ